รายการนี้สามารถรับชมได้ทุกวัยค่ะ
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
ร่วมเปิดครัวอาเซียนโดย ผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี ซี พี เติมชีวิตที่ดี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ เป็นอีกวันหนึ่งที่เรายังมาชื่นชอบกับแพนเค้กนะคะ อยู่ที่ร้าน Panary Cafe อยู่ปากซอยพหลโยธิน เจ็ด นั่นเอง แต่ว่าแพนเค้กที่ร้านนี้ไม่เหมือนใคร เพราะว่าเป็นแพนเค้กที่อยู่ในกระทะ แล้วก็ออกมาบานฟูสวยงาม แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีท็อปปิ้งมากมายหลากหลายอย่างทีเดียวทั้งคาวและหวานด้วย เรายังอยู่กับคุณอ้อวรยาวงศ์พัฒนาสินนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของร้าน Panary Cafe นั่นเองค่ะ สวัสดีคุณอ้อค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราชื่นชมแพนเค้กในกระทะของเรามา สาม วัน ไซส์ใหญ่อยู่กับอาหารคาว ไซส์เล็กเป็นขนมหวาน
ค่ะ
และไซส์ใหญ่อีกครั้งหนึ่งกับขนมหวานเหมือนกัน
ขนมหวาน
อยู่ในกระทะกันมา สาม วันแล้ว เห็นบอกว่าวันนี้เราจะออกนอกกระทะกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือทำมาเพราะว่าเผื่อคนไม่ชอบแพนเค้กลักษณะนั้น
ค่ะ อ๋อ
ก็อาจจะมีอาจจะชินกับ แพนเค้กที่เป็นธรรมิดาอะไรเงี้ยอ่าแต่เราก็พยายามทำไม่ให้ธรรมดามากนะคะ
เด มๆคลาสสิกอะไรอย่างนี้ <laughs>
<laughs> ก็ก็เลยเป็นเมนูนี้ขึ้นมาเป็นฮอตเค้ก
ฮอตเค้ก
ค่ะ
ฮอตเค้กไม่ได้แบบดูหน้าตาไม่เหมือนเค้กเลยนะคะ
คือมันจะมันจะหนากว่าแพนเค้กปกติฮอตเค้กส่วนมากจะเป็นที่ญี่ปุ่นเขาจะเรียกกัน
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็เอ่อมันจะจะหนากว่านุ่มกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ อ๋อ หนานุ่มกว่า อืมแล้วอันนี้เป็นคาวใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะเราก็มีเป็นเอ่อเมนูเป็น brunch สามเมนูที่เป็นคาวของฮอตเค้กนะคะ
อ๋อ ค่ะค่ะ มีอะไรบ้างคะสามเมนูของคุณอ้อ
ค่ะ ก็จะเป็นอ่าอย่างตัวนี้จะเป็นกับ poached egg แล้วก็เป็นเซตแล้วก็จะมีเป็นอีกอันเป็นไข่ดาว
อ๋อ poached egg อ่า ค่ะค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกอันเป็นแซลมอน
อ๋อ
ค่ะแซลมอนก็จะมากับ poached egg เหมือนกัน
เอามากับ poached egg เหมือนกัน นี่ถือเป็น brunch เลยนะ
ค่ะ ใช่
อาหารครบถ้วน
อันนั้นต่างชาติจะชอบ
อ๋อ เนาะคาร์โบไฮเดรต
ค่ะ เต็มที่เลยค่ะอันเนี้ยอิ่มเลยค่ะ
โปรตีนอะไรทุกอย่าง มาเต็มอิ่มเลยนะคะ อันนี้มีผักเคียงๆมาด้วยข้างๆอ่ะ
ค่ะ เวลาค่ะ
นี่ทานฮอตเค้กคู่กับ poached egg นะคะ อืม อร่อยเลยอืม ซอส hollandaise อร่อยนะคะ นุ่มนวลดี ไม่ไม่รสจัด อืม อืม หญิงว่านะ ทาน poached egg กับแพนเค้กนิดนึง hot hot cake นิดนึง แล้วก็ ทานกับแฮมหน่อย มันจะได้รสชาติสามรส
ค่ะ
พอ poach ก็จะแบบนุ่มๆ หอมๆ หอมกับซอสนะคะ แล้วก็ hot cake ก็จะหนาๆ แล้วทานกับแฮมก็จะเค็มนิดนึง อืม อืม เข้ากัน ตามด้วย Baby Rocket ที่จะให้รสเฝื่อนๆ ขมๆ นิดๆ
ค่ะ
เป็นผักที่มีแคลเซียมสูงมาก อืม ใช่เลย ใช่เลยเข้ากันเลยค่ะ โอ้อร่อยมากจานนี้ ใครสนใจมาได้นะคะ สิบเอ็ด โมงทานเป็นก่อนเที่ยงนิด ๆ ก็ได้ หรือว่ามาทานเป็น brunch วันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ สิบ โมงถึง สาม ทุ่มที่ร้าน Panary Cafe นะคะ อยู่ปากซอยถนนพหลโยธิน เจ็ด นั่นเองนะคะ วันนี้ขอบคุณคุณอ้อมาก
ค่ะ
ๆเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
พรุ่งนี้ยังอยู่กับเรามีเมนูอะไรมาแนะนำคะ
ค่ะ เป็นเมนูฮอตเค้กเหมือนกันแต่ว่าเป็นของหวาน
อ่าได้เลยชักติดใจฮอตเค้กซะละเอาวันนี้หมดเวลาของครัวอาเซียนแล้วพบกันใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
วันพรุ่งนี้วันนี้ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
กับครัวอาเซียน
กินอะไรเล่นๆกัน แต่อย่าทอด ขออร่อยอร่อยแต่อย่าหวาน อร่อย อย่ายุ่งอย่ายาก อย่าเยอะทำไมอ่ะ
ซี พี อกไก่นุ่มพร้อมทาน นุ่มอร่อย มีรสใหม่ด้วย อกไก่นุ่มพริกสดที่เซเว่นอีเลฟเว่น
ซี พี Easy Snack
ทำไมลิต้าจะชอบกิน และมีความสุขด้วยไม่ได้ล่ะคะ
Balance ความสุขได้ โดยข้าวกล้องนุ่ม คู่อกไก่ อบธัญพืช ข้าวอบธัญพืชและไก่ตราซีพีบาลานซ์มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น